เริ่มทำสำนึกดีค่ะ
นึกดีค่ะ
แหม่มกมลชนกทุมวงศ์ค่ะ
ค่ะแหม่มมหาชัยค่ะ อาภรณ์ดิษฐบุตรค่ะ จากสวนป่านาบุญเก้าค่ะ
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่ครัวหมอเขียวสวนป่านาบุญเก้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะมีเมนูอาหารสุขภาพปรับสมดุลมาแนะนำนะคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะวันนี้
ก็เป็นผักรวมมิตร ผักผัดรวมมิตรค่ะ ผักของเราที่ที่บอกว่าเป็นอาหารปรับสมดุลเนี่ย เราก็จะมีผักหลายอย่างนะ
ทั้งฤทธิ์ร้อนและฤทธิ์เย็นค่ะ
ค่ะใช่ค่ะอย่างเช่นผักกาดขาว
ผักกาดขาวเป็นฤทธิ์เย็น
ค่ะเป็นฤทธิ์เย็นค่ะ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีก็เป็นฤทธิ์ร้อนค่ะแล้วก็จะมีข้าวโพด
ฤทธิ์ร้อนค่ะ ข้าวโพดเป็นฤทธิ์เย็น
ฤทธิ์เย็น
แครอทอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นฤทธิ์ร้อนส่วนเครื่องปรุงในวันนี้นะคะเราจะใช้เพียงดอกเกลือเพียงอย่างเดียวค่ะ
ค่ะฤทธิ์ร้อนค่ะ ค่ะ ดอกเกลือค่ะ
ค่ะวิธีการทำของแบบนะคะวันนี้ก็คือจะใช้ต้มน้ำให้สุกก่อนนะคะแล้วก็เอาแครอทลงไป
ค่ะ เอาแครอทไปอ่า
ค่ะ
เอาใส่ลงไปทำไมถึงถึงใส่แครอทก่อน
แครอทมันจะแข็งกว่าค่ะแล้วก็ชิ้นโตด้วย
ค่ะ ค่ะ พอดีวันนี้เราทำชิ้นโตนะ เราก็ใส่ไปให้มันสุกก่อนใช่ไหมคะอ่า
ค่ะ ค่ะให้สุกก่อน
อันที่สองใส่อะไรคะ
แหม่มใส่กะหล่ำปีค่ะอันนี้ก็ชิ้นใหญ่เหมือนกัน
อ่ากะหล่ำ ใช่ กะหล่ำกะหล่ำปีกับแครอทเนี่ยมันจะเป็นฤทธิ์ร้อนนะคะแล้วเราก็ใส่ลงไปก่อนเพราะชิ้นมันโตมันหนานะคะใส่ลงไปแล้วก็บ่มนะเอาฝาปิดบ่มให้มันพอสุกนะคะอ่า
ค่ะใช่ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปก็จะใส่อะไร
ใส่ข้าวโพดค่ะ
ใส่ข้าวโพด ข้าวโพดเป็นฤทธิ์เย็น
ฤทธิ์เย็น
นะฤทธิ์เย็นแล้วก็สุกง่าย
สุกง่ายมีรสชาติหวาน
ค่ะสุกง่าย มีรสชาติหวานนะคะเสร็จแล้วก็ใส่อะไรต่อไป
ค่ะ ใส่ผักกาดขาวค่ะ
ใส่ผักกาดขาว ผักกาดขาวก็เป็นฤทธิ์เย็นนะคะคราวนี้
ฤทธิ์เย็นเช่นกัน
มันจะบาง มันจะสุกง่าย แล้วก็ใส่สุดท้ายนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอา
ปิดฝา
ปิดฝาบ่มให้มันสุก
ให้สุกค่ะเราใช้ไฟอะไรคะ
ค่ะให้มัน ไฟกลางๆ แต่ว่าตรงเนี้ยคือถ้าสมมติว่าเราเป็นที่บ้านเนาะ
ค่ะ
เราใส่ไฟอ่อนๆหน่อยก็ได้ค่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่เนี้ยมันต้อง
ค่ะ
มันเพราะมันใหญ่กระทะใหญ่อ่า
ใช้คน เอ่อจำนวนเยอะ
ก็ค่ะแต่ก็ถึงไม่ถึงขนาดไวไฟแลบอะไรอย่างเงี้ยนะ
จำนวนเยอะ ค่ะค่ะ
มันก็ต้องให้ให้แรงแหละ เพราะว่ามันกระทะใหญ่ไง
ค่ะ
เราก็จำนวนมากเราก็ปิดฝานะคะ
ค่ะ
พอบ่มเสร็จเรียบร้อย พอสุกเติมอะไรคะสุดท้าย
เติม ดอกเกลือค่ะ
อ่าเติมดอกเกลือนะคะ
เราจะใช้ดอกเกลือเพียงอย่างเดียวในการปรุงอาหารนะคะ
ดอกเกลือนี่ ค่ะ
ส่วนความนัวเนี่ยก็คือได้จากความหวานของผักต่างๆค่ะ
อืม แล้วก็ข้าวโพดนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็พอเราใส่เสร็จเรียบร้อย
ก็ชิม
กลับ นะกลับพลิกกลับให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ชิมดูค่ะ คือก็ต้องชิมหน่อยเผื่อว่ามันไม่เค็มไม่อะไรเนี่ยเราก็เติมไปอีกนิดหนึ่ง
ค่ะ คือเค็มก็ไม่ได้เค็มมากออกปลาแรมปลาแรมนะคะ
นะคะ ค่ะ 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 อันนี้ก็เป็นอาหารผัด ผัดรวมมิตร
กะหล่ำ
นะคะ ปรับสมดุล
ปรับสมดุลใช่ค่ะ
นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ